สวัสดีค่ะลูกค้ามาดูไซส์ใหญ่ๆ แปดเก้าเดือนกันนะคะ สีดำๆพิมพ์นิยมมีสี่ตัว ตัวละหมื่นสองพันห้าร้อยบาท สวยมากเต็มมาก ดำๆพิมพ์นิยมเลยค่ะ อันนี้ตัวนี้ตัวนี้ผสมบาวสวิตนะคะ หลังแดงๆ ได้อายุมีเขาสวยแล้วค่ะ อันนี้ให้กินเออเปลือกมันล้างแล้วก็อาหารเม็ด แล้วก็ข้าวโพดหมัก สวยมากค่ะ มีสี่ตัวค่ะดำๆตัวละหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทจ้ะ ส่งทั่วประเทศจ้า มาดูข้างๆกัน ดูตรงหน้าอาจจะไม่ใหญ่ ดูความใหญ่ความหนาเขา ดูความผิวเขาเลี่ยมดีค่ะพี่ อยากใหญ่ขึ้น สมบูรณ์แข็งแรง กินเก่งจ้า เช้าอาหารเย็นอาหารกลางวันฟาง รุ่นนี้เอาไปขุนประมาณแปดเก้าเดือนก็ได้ขายเนื้อแล้วค่ะพี่เพราะวัวมันได้อายุแล้ว แล้วเราไปดู ไปดูไปดูไซส์ แปดพันห้ากัน ไซส์แปดพันห้าก็ได้หนึ่งเมตรนะคะ ได้ร้อยเซนขึ้น อันนี้คือแบบจับมาให้ลูกค้าแบบว่าได้เลือกสรร จับมาเป็นตัวอย่างคอกละสามตัวสี่ตัวแล้วก็ลูกค้าก็สั่งได้เลยว่าจะเอากี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย กินเก่งเหมือนกัน จะประมาณนี้ตัวใหญ่ค่ะ ไซส์แปดพันห้าได้อายุแล้วเหมือนกัน อันนี้จะเป็นประมาณเจ็ดเดือนนะคะ ลูกค้า เจ็ดเดือน อันนี้เป็นลูกวัวของเราสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือน กินอิ่มแล้วก็จะนอน โอเคค่ะสวัสดีค่ะ สนใจไซส์ไหนบอกได้เลยนะจ๊ะ